สวัสดีทุกๆคน
นบนอบกราบบารมีท่านมาสเตอร์
นี่
กับกระบี่ท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
น้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์ครับ
วัน
น้อมกับบารมีท่าน
ท่านมาสเตอร์เจ้า
น้อม
มาสเตอร์เจ้าค่ะ
กราบบารมีท่านมาสเตอร์ครับท่านแม่ครู
ก็ วันนี้น่าจะคุยเรื่องของ รูปนามรูปนามสักหน่อย มีบางคนที่ ยัง ไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจสุด ก็เข้าใจนะเข้าใจแต่ ยังไม่เข้าใจ ที่สุด ว่าคนเรานี่ กายใจ รูปนาม เรื่องของรูปนามเนี่ย เวลาที่ เรื่องของความคิดเนี่ยนะเรื่องของความคิดเนี่ย คือคนเราเนี่ยมันแบ่ง เป็น รูปนามแล้วเนี่ยนะเราแบ่งเป็นอย่างนี้ คือมันจะมีความคิดจิตกาย ตรงนี้มาสเตอร์เคยเคยอธิบาย นานมาแล้วแต่ว่า หลายคนอาจจะไม่ได้เข้าใจ คือมีเรื่องของความคิดจิตแล้วก็เรื่องของกาย กายก็เรื่องของ ธาตุสี่อายตนะทั้งหลาย นะแต่ว่า เรื่องของจิตเนี่ย ก็เป็นเรื่องของ ความรู้สึกต่างๆนะ กายนี่เป็นเรื่องของ ธาตุสี่ กายธาตุสี่จิตความรู้สึกความคิดก็คือเรื่องของการที่ระบบการทำงานของสมอง ที่มันทำงาน ที่มัน คิดเรื่องราวต่างๆมากมายสมองนะ ทีนี้ พอสมองคิดปั๊บเนี่ย จิตมันก็จะมาจับในในความคิดตรงนั้น ทีนี้ เวลาที่ เรา คิด ดี จิตมันก็ดีกายมันก็ดีไปด้วย เนี่ยอันนี้โดยทั่วๆไปนะ ถ้าเราความคิดรู้สึกว่าคิดไม่ดี กายมันก็ไม่ค่อยจะดี เออสมมติว่าความคิดคิดเรื่องที่มันห่อเหี่ยวอะนะ คิดเรื่อง คน เป็นคนตายนะมันห่อเหี่ยวร่างกายก็พลอย กล้ามเนื้อมันก็ห่อเหี่ยวนะร่างกายเนี่ยมันจะห่อเหี่ยว ไอ้ใจมันก็เหี่ยวไปด้วย ความรู้สึกก็ไม่ดีไปด้วย แต่ว่าที่จริงแล้ว ความคิดจิตกายสามตัวเนี่ยที่จริงมันแยกแยกกันอยู่ มันแยกกัน ความคิดก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิต กายก็อยู่ส่วนกาย ทีนี้ เวลาที่เราคิดดีสมมติเราคิดดี เราคิดจะไปทำบุญอย่างเงี้ย พรุ่งนี้จะไปทำบุญบนเขา จิตมันอาจจะรู้สึกไม่ดีก็ได้ มันรู้สึกว่า ถ้าไปทำบุญบนเขานี่นะ โอ้โหมันขี้เกียจโคตรขี้เกียจเลยต้องขึ้นเขา ลำบาก ยากเข็นลำบากยากเข็น ไอ้ตัวจิตก็รู้สึกไม่ดี แต่ใจอ่ะความคิดดีใช่ไหม ความคิดคิดดีคิดจะไปทำบุญ ร่างกายก็ อาจจะ ไม่ค่อยจะพอจิตมันเบื่อหน่ายใช่ไหมร่างกายก็ไม่อยากจะไป อ่อน แรงไปด้วยเนี่ย แต่บางทีความคิดไม่ดี ไอ้โจรนี่มันคิดจะไปปล้นเขาเนี่ย มันคิดไม่ดีนะ แต่ว่า ใจมันล่าเริงจิตใจมันล่าเริงเพราะว่ามัน มันคิดไม่ดีแต่ว่ามันกำลังมีความสุขว่า เฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้เงินเยอะแยะมากมายเพราะจะได้ไปปล้นเขา ร่างกายก็เลย alert ไปด้วยใช่ไหม นี่ เรื่องของความคิดจิตแล้วก็กาย คือจะบอกว่าที่จริงแล้วมันแยกๆกันอยู่ แต่ ของเราเนี่ยมันมารวมกัน มันโยงกันไปโยงกันมา เวลาเราคิดดีมันก็ดี จิตดีกายดีถ้าเราคิดไม่ดี มันก็จิตใจก็พลอยไม่ดีไปด้วยความรู้สึกไม่ดีกายไม่ดี มันโยงกันไปหมด ไอ้การที่มันโยงกันได้เนี่ย ระหว่างความคิดจิตกายสามตัวที่มันโยงกันอยู่มันมีสายใยอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ตัวสังโยชน์นั่นแหละ ที่เราพูดกันบ่อยๆสังโยชน์เครื่องร้อยลัด ไอ้ตัวสังโยชน์เนี่ยมันเป็นเป็นเครื่องที่ทำให้ สังโยชน์สักกายทิฏฐิต่างๆอะไรต่างๆนะอันนี้คุณจะแต้มอาจจะ เดี๋ยวคุณจะแต้มเขาอาจจะไปขยายความอีกทีนึง ไอ้ตรงเนี้ยก็คือกิเลสนั่นแหละมันเป็นตัวที่มัน เชื่อม ความคิดจิตกายเนี่ยเชื่อมให้เป็นเนื้อเดียวกัน มันแยกกันไม่ออกแต่ถ้าเราแยกกันได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราจะเข้าใจ เราจะกายก็อยู่ส่วนกายความคิดมันก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิตของมันอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่า คือตัวเราเนี่ยมันจะย้ายไปไปไปเรื่อยๆสมมติเรามารู้สึกตัวว่าเราเดินอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราเดินอยู่เรารู้ว่าเราเดินอยู่เนี่ย ถ้าเราเดินอยู่เนี่ย ตัวเรามันจะไปอยู่ที่ร่างกาย เราจะคิดว่าไอ้ก้อนร่างกายก้อนเนี้ยมันเป็นเราใช่ไหม แต่ถ้าเรากำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราก็ต้องคิดเออ และไอ้ตัวเรามันก็ไปอยู่ตรงความคิด แต่ถ้าจิต ไปเห็นความคิดจิตไปเห็นร่างกายไปเห็นความคิดอย่างเงี้ย มันก็ ไอตัวเราก็ไปอยู่ที่ตัวจิต เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราเข้าใจรูปนามเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยนะ มันก็จะเข้าใจ สังเกตไหมวันหนึ่งบางทีเราก็ ตัวเราบางทีมันก็อยู่ที่ตัวเรา เวลาที่เราเจ็บขาปวดคันคันตำแขนทำอะไรเงี้ยนะตัวเราอยู่ที่แขนแล้วตัวเราอยู่ที่ตัวเราแล้วอยู่ที่ที่ธาตุ เนี่ยกายหยาบเนี่ยใช่ไหม แต่พอเราคิด เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องการเรื่องงานอะไรแต่นะตัวเราจะไปอยู่ที่ความคิด แต่พอเราปฏิบัติ สติ เอ็ม เอ็น อาร์ ว่างสักระดับหนึ่ง เฮ้ยเราเริ่มเห็นความคิดเลยเริ่มเห็นร่างกายแล้วมันแยกแยกกันอยู่แล้ว แต่ตัวเราเรายังไปอยู่ที่จิตอยู่ตัวตนเราเนี่ยยังไปอยู่ที่จิต แล้วไอ้ตัวจิตเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลา มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ตรงนี้แหละ ที่เราต้องเข้าใจเรื่องของรูปนามขันธ์ห้า เข้าใจเรื่องของการเกิดดับของจิต จิตมันเกิดดับ ร่างกาย มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง ธาตุสี่มันเปลี่ยนแปลงยังไง แล้วก็ ไอ้ตัวนามธรรมก็มี ตัว ความรู้สึก ความจำ ความ คิดปรุงแต่งทั้งหลาย เนี่ย มันทำงานยังไงเราก็จะเข้าใจ อ๋อ พอเราพอกายเรามันส่งข้อมูลมาจากอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นนะ กายใจเนี่ย ส่งข้อมูลมาปุ๊บอ่ะ เราก็เวทนามันเกิดใช่ไหมเวทนามันเกิด พอเวทนามันเกิดถ้าเรามีสติปั๊บเนี่ย เราก็จะไป ไปเรื่องของความจำละ เอ๊ะไอ้นี้มันคืออะไรสภาพไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรเป็นยังไงมันก็ไปที่ความจำ พอความจำปั๊บเนี่ยเราก็มีสติไปดู อ๋อแล้วเราก็จะปรุงแต่งอีกใช่ไหมปรุงแต่งว่า ไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันคือความรู้สึกที่ มีคนมาบีบขาเราบีบแขนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะมันก็ปรุงขึ้นมา มันปรุงแต่งขึ้นมา ไอ้ตรงเนี้ยมัน เป็นการทำงานของระบบ อ่า แต่เราแต่ละวันเนี่ยเรา เราจะไม่ค่อยได้เรียนรู้กัน ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่ได้มี สติ MSR ว่างนี่ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแก่ร่างกายกับความคิด แต่เราจะไม่เห็นเรื่องของจิต จิตวิญญาณตัวเนี้ย ที่มันไปรู้เรื่องราวเยอะแยะมากมาย จิตเรื่องราวเนี่ยจิตที่มันเกิดดับตลอดเวลา ก็สุดท้ายก็มาที่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหม รูปธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็มาที่ความรู้สึก สุขสึกทุกข์ มาที่ ส่งไปที่ความจำจำว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นยังไง